ทางด้านของภาพรวมการลงทุนในวันที่ต่างชาติหยุดแบบนี้ และอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดหุ้นไทย เราจะวางแผนการลงทุนอย่างไร ติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณการหทัยศรัทธาผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์จากลูกค้ารายย่อยนะคะ จาก CGS CIMB ประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะคุณกันคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณบอยคุณแพนและสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับ และ Merry Christmas นะครับ
เช่นกันเลยนะครับตลาดหุ้นไทยวันนี้ยังเปิดทำการอยู่แต่ก็แน่นอนแหละครับปริมาณการซื้อขายก็คงจะเบาๆนะครับมีอะไรให้เราลุ้นกันอีกไหมครับในช่วงคริสต์มาสส่งท้ายถึงช่วงปีใหม่เนี่ยนะครับมีอะไรให้ติดตามหรือว่าต้องไปรอกันปีหน้าแล้ว
ผมคิดว่าคงจะเป็นการซื้อหุ้นสำหรับปี 2024 ละ ผมว่าช่วงสุดท้ายของเดือนนี้และของปีนี้เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่
ครับ
ไม่ได้มีอะไรทำให้หุ้นขึ้นแรงๆ เพราะว่า TESG ผมเชื่อว่าก็
อืม
10,000 ล้าน อาจจะไม่ถึงด้วย เพราะมีตราสารหนี้ไทยถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่ารอ January Effect แล้วก็ซื้อหุ้นดักตัวที่อยู่ข้างล่างนะครับสำหรับปีหน้า
ครับ
2024 นะครับ
อืม
ค่ะ ดังนั้นในช่วงโค้งแบบนี้เนี่ยพอมันไม่มีเรื่องอะไรใหม่ๆ ต้องไปรอรุ้นปีหน้า ปีหน้ามีธีมอะไรที่คุณการให้ความสนใจไว้บ้างคะ
ปีหน้าผมคิดว่าเนื่องจากของเราเนี่ยลบ 16% year to date ก็คือแย่ที่สุดในแง่ของสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนปีนี้ฮะแย่เกือบที่สุด
ครับ
รองจากเคนยาอะไรก็ว่ากันไปเชื่อว่าปีหน้าถามว่าจะดีขึ้นไหมคงต้องดีขึ้นนะครับ เพราะว่า2ปีที่เซตติดลบเนี่ยปีที่3มักจะไม่ติดลบนะปีที่3 มักจะเป็นบวกอย่างน้อยเรามีสถิติตรงนี้
ฮะ
back up ไว้นะครับไม่เคยลบ3ปีติดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปีหน้าเชื่อว่าก็คงต้องถือหุ้นใหญ่เพราะว่าเวลาตลาดกลับหุ้นใหญ่มักจะกลับก่อนโดยสถิตินะหุ้นใหญ่หุ้น big cap มักจะกลับก่อน
ครับ
นะครับก็ปีหน้ามันจะมีเรื่องหุ้นกู้เรื่อง ดอกเบี้ยที่แม้ว่าจะลดลงแต่ก็ยังยืนสูงอยู่และค่อยๆลดเพราะฉะนั้นเนี่ยดอกเบี้ยการรีไฟแนนซ์หรือว่าดอกเบี้ยหุ้นกู้ก็ยังสูงอยู่เพราะฉะนั้นเราแนะนำเป็นหุ้นใหญ่
อืม
มากกว่าหุ้นเล็กนะครับสำหรับปีหน้า
ครับนักวิเคราะห์หลายท่านเริ่มมองว่าจังหวะพีคของหุ้นไทยอาจจะเป็นไตรมาสแรกไตรมาส2ปีหน้านี้เลยแล้วก็หลังจากนั้นค่อยลุ้นกันว่ามีข่าวร้ายเข้ามากระทบหรือเปล่าเราเห็นด้วยไหมครับหรือว่ามองแตกต่างกันออกไป
ผมคิดอย่างนี้ฮะผมคิดว่าครึ่งปีแรกทาง CGS เรามองว่าอาจจะครึ่งปีแรกอาจจะยังไม่ได้ขึ้นแรงนะเรากลับมองว่าครึ่งปีหลังเพราะว่าครึ่งปีแรกเนี่ยมันต้องลุ้นเรื่อง Digital Wallet
ครับ
เพราะว่า มาตรการนี้คือทางผมก็ดูแล ติดตามมาตรการนี้มาโดยตลอดนะครับตอนแรกเขาบอกว่าจะออกมาเดือน2แล้วก็เลื่อนมาเป็นสงกรานต์แล้วก็เลื่อนอีกรอบมาเป็นพฤษภา
อืม ครับ
คือตลาดไม่แน่ใจว่าจะเลื่อนอีกหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูฮะพฤษภาตอนนี้อยู่ในขั้นตีความกฤษฎีกาของ Digital Wallet ต้องดูฮะว่าผ่านสส สวอะไรอย่างนี้ทันไหมถ้าทัน เป็นไปตามแผนออกมาใช้แล้ว work หุ้นน่าจะเริ่มขึ้นช่วงประมาณช่วงนั้นนะก็คือประมาณเดือน6ประมาณครึ่งต้นครึ่งปีหลัง second half
อ๋อโอเคมองต่างกันออกไปนะครับคือปีนี้เนี่ยเรามีจังหวะที่ดีที่สุดแถวๆเกือบๆ 1,700 เลยปีหน้ามองว่าจะกลับไปแถวนั้นได้ไหมครับหรือว่ามองไว้ไม่ถึงฮะ
คิดว่า ถ้า ภาครัฐตอนนี้ฮะแต่ก่อนคนจะพูดทั้งปีที่ผ่านมาคนจะพูดว่าความชัดเจนผมคิดว่าตอนนี้ไม่ใช่ละ
ครับ
ตอนนี้เป็นเรื่องความสอดคล้องมากกว่า
ครับ
ความสอดคล้องในที่นี้ก็คือว่าเฮ้ยไตรภาคีเคาะค่าแรงขึ้นมาเลขหนึ่งแต่ท่านนายกบอกไอ้น้อยไปไอ้แบบนี้มันเริ่มมีการไม่ซิงกันไม่สอดคล้องกันผมเชื่อว่า
เออ
ต่างชาติอาจจะรอเรื่องนี้อยู่นะครับ 1,700 ผมคิดว่าไม่ได้ยากเลยถ้าจะขึ้นไปเพราะ valuation ตรงนี้ของเรามันถูกมันไม่ควรอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
เออเออ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมาย SET Index ปีหน้าของเราก็คือ 1,700 พอดีเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ ขอไอเดียสำหรับการเลือกหุ้นประจำปี 2024 หน่อยค่ะ
ผมคิดว่าก็มี Big Cap แล้วก็มีใน sector ที่มันหลากหลายอย่างค้าปลีกอย่างเงี้ยฮะก็ยังถือว่าเป็น sector ที่ยัง under appreciate
ครับ
ผมคิดว่าก็มีตัวใหญ่สุดอย่าง CPALL ไม่เสียหายฮะราคาที่
ครับ
50 ถึง 55 บาทเนี่ย มันคือราคาที่เท่ากับช่วงโควิดผมคิดว่าตรงเนี้ยน่าสนใจในการเข้าไปซื้อนะครับตัวที่2ก็อาจจะเป็นตัวที่แม้ว่าช่วงนี้น้ำมันมันอาจจะลงมาสักพักแล้วแต่ตอนนี้เริ่มกลับมายืนได้จากเรื่องของทะเลแดงอะไรก็แล้วแต่ แต่สผ.อาจจะเสี่ยงไปก็แนะนำเป็นโรงกลั่นอย่าง SPRC นะครับแล้วก็ส่งออกอีกตัวหนึ่งเพราะว่าปีหน้าส่งออกก็น่าจะฟื้นตัวแม้ว่าจะมีเรื่องของ
อ่าฮะ โอเค
ความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจแต่ผมเท่าที่ดูตัวเลขล่าสุดนะสหรัฐก็ยังดีจ
ครับ
ีนก็ดูผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วเพราะนั้นมีส่งออกอีกตัวครับก็คือ ITC
โอเค
3 ตัวฮะสำหรับปีหน้า
โอเคได้เลยครับลองไปเลือกกันดูนะครับวันนี้ขอบคุณคุณกันครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ